คดีหวย6ล้านยังวุ่นไม่จบเมื่อฝ่ายเมียออกมาโต้เถียงนะครับว่าสลากที่นำไปขึ้นเงินตนเป็นผู้เซ็นสลักหลังฉลากแล้วนำไปขอขึ้นกับกองสลากมีการโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง อย่างนี้เงินที่ถูกรางวัลที่1ตกลงจะเป็นของผัวของเมียกันแน่สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะฮะกรณีตัวพี่มนิตชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมีการถูกรางวัลที่1แล้วหลังจากถูกมีการโอนเงินเข้าบัญชีของภรรยานะฮะหลังจากเงินเข้าบัญชีแล้วความร้าวฉานจึงเกิดขึ้นเมื่อภรรยานำเงินพร้อมบัญชีดังกล่าวหนีไปกับผู้ชายคนใหม่ ทีนี้ปรากฏว่าตัวพี่มนิตก็มีการไปแจ้งความที่ สถานีตำรวจนะครับอ้างว่าภรรยามีการยักยอกทรัพย์ไปจึงเกิดมีการโต้เถียงกันขึ้นนะครับว่าเงินที่ถูกรางวัลเนี่ยจะเป็นของภรรยาหรือเป็นของสามีกันแน่ ล่าสุดเมื่อวานนะฮะมีการออกที่รายการโหนกระแส ปรากฏว่าพี่หนุ่มกรรชัยก็มีการโทรศัพท์สอบถามทางพี่อังคณาซึ่งเป็นภรรยาของพี่มนิตนะฮะบอกว่าเงินดังกล่าวเนี่ยจะแบ่งให้สามีได้ไหม นะลูกเต้าเขาก็อยากได้เงินตรงนี้ ภรรยายืนยันเลยนะฮะตอกหน้ามาเลยบอกว่าเงินดังกล่าวไปดูนะหลังโฉนดใครเป็นโทษนะฮะหลังสลากใครเป็นคนเซ็นเอกสารยื่นรับที่กองสลากเอามาโชว์ด้วยนะฮะแล้วกองสลากมีการโอนเงินเข้าบัญชีของฝ่ายภรรยาด้วย นะฮะแล้วก็ยืนยันว่าเงินเป็นของตัวเอง ตรงนี้ทีมงานอึ้งเลยนะฮะ ตกใจกันบอกเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้แล้วก็อ้างว่าพี่มนิตไม่ใช่สามีความจริงตัวเองมีสามีอีกคนหนึ่ง นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าสร้างความงุนงงกันนะครับปัญหาก็ยังไม่จบนะครับหลังจากนั้นสื่อมีการเข้าไปสอบถาม ปรากฏว่าคนที่ขายลอตเตอรี่โผล่ขึ้นมาอีกนะฮะเป็นครูเพิ่มนะเป็นข้าราชการเกษียณยืนยันว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพขายลอตเตอรี่อยู่ที่หน้าธนาคารธกส.ในวันเกิดเหตุจำได้เลยนะฮะว่าสลากที่ถูกรางวัลที่1งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2565อยู่ในชุดที่ตัวเองทำการขาย และวันนั้นนะฮะปรากฏว่าคนที่มาซื้อเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวซึ่งตนเองมีการยืนยันนะฮะเชียร์เลยว่าให้ซื้อเลขตัวนี้ออกแน่นอน คนที่ซื้อคนขายก็ยืนยันอีกว่าเป็นพี่มนิต เอาล่ะสิทีนี้ ปัญหาข้อกฎหมายจึงเกิดขึ้นว่าในกรณีว่าคนที่เซ็นหลังสลากแล้วขึ้นเงินกับคนที่ไปซื้อสลากเนี่ย ตกลงใครจะเป็นเจ้าของผู้มีสิทธิ์เงินรางวัลตรงนี้ในเงินที่ได้รับจากกองสลาก นะ ในเรื่องนี้เราถ้าจะมาวิเคราะห์กันก็ต้องเอาข้อกฎหมายมาจับก่อน นะฮะว่าการที่จะเป็นผู้มีสิทธิ์ในเงินรางวัลเนี่ยมันจะต้องเป็นผู้มีสิทธิ์ในสลาก ซึ่งการจะเป็นผู้มีสิทธิ์ในสลากนะครับเขาจะจับกันด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 458 กำหนดว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์ที่ซื้อขายย่อมโอนไปยังผู้ซื้อในขณะเมื่อได้ทำสัญญา นะฮะดังนั้นกรรมสิทธิ์ในสลากนะต้องดูว่าโอนจากผู้ขายเนี่ยไปหาทางผู้ซื้อช่วงไหน นะฮะแล้วในข้อกฎหมายเขาจะกำหนดว่าผู้มีสิทธิ์ในสลากจะเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัล นะก็คือเงินที่ได้ก็มาจากการที่ละคุณมีกรรมสิทธิ์ในสลากซึ่งกองสลากสัญญาว่าจะจ่ายให้ผู้ซึ่งถูกรางวัลซึ่งก็คือผู้มีกรรมสิทธิ์ในสลากนั่นเองนะครับจะไม่จับกันว่าใครเอาสลากไปขึ้นเงินใครเซ็นหลังสลากนะ ซึ่งในเรื่องของการที่จะดูว่าเงินรางวัลตรงเนี้ยเป็นของทางพี่มนิตหรือพี่อังคณาก็ต้องมาดูกันก่อนว่า ในวันดังกล่าวนะฮะใครเป็นผู้ซื้อ นะฮะเมื่อคนที่ซื้อก็จะเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในสลากนะแต่การที่นำสลากไปขึ้นเงินนะครับในเงื่อนไขหลังสลากออมสินจริงอยู่มีข้อกำหนดบอกว่าทางกองสลากจะจ่ายเงินให้แก่บุคคลซึ่งนำสลากที่ถูกรางวัลมาขึ้นเงิน ตรงนี้นะฮะไม่ใช่หลักแห่งกรรมสิทธิ์ในการที่จะว่าสลากหรือเงินที่ได้จ่ายให้ใครคนนั้นจะเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าใจผิด ไม่ใช่ เราต้องมาจับกันด้วยหลักกรรมสิทธิ์ทางกฎหมายไม่ใช่ว่าที่เขียนไว้หลังสลากนะฮะตรงนั้นศาลเคยวินิจฉัยว่าเป็นแค่เงื่อนไขนะฮะในการที่จะจ่ายเงินให้แก่บุคคลซึ่งถือสลากแต่หลักแห่งกรรมสิทธิ์นั่นคือสัญญาการถูกรางวัลของกองสลากกับผู้ที่ซื้อจะต้องดูว่าผู้ที่ซื้อหรือผู้มีกรรมสิทธิ์ในสลาก ทางกองสลากต้องจ่ายให้แก่ผู้มีกรรมสิทธิ์ แต่ส่วนเงื่อนไขการนำสลากมารับและก็เซ็นรับตรงนั้นเป็นแค่เงื่อนไขการจ่าย นะแยกกันให้ออก ดังนั้นเคสนี้นะฮะก็ต้องมาดูกันว่าใครเป็นคนซื้อ ซึ่ง ในหลักวินิจฉัยของกฎหมายนะฮะมีฎีกายืนยันไว้ชัดเจนเลยนะฮะเป็นฎีกาที่ 1349/2508 ซึ่งกำหนดวินิจฉัยว่าโจทก์ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยโจทก์ย่อมเป็นผู้ทรงสิทธิ์ตามสัญญาสลากกินแบ่งและเหนือใบสลากนั้นฉะนั้นแม้โจทก์จะทำสลากพิพาทหล่นหายโจทก์ก็ย่อมมีสิทธิ์ติดตามและเอาคืนจากบุคคลซึ่งไม่มีสิทธิ์ยึดถือไว้ เห็นไหมคนซื้อเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์แล้วไปตกหายมีสิทธิ์ติดตามเอาคืนได้และมีอีกฎีกาหนึ่งที่ยืนยันนะฮะเป็นฎีกาที่ 464/2518 15ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าข้อกำหนดหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ว่าเงินรางวัลจะจ่ายให้แก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับนั้นเป็นเพียงเพื่อให้มีหลักฐานในการที่จะจ่ายเงินให้แก่ผู้ถูกรางวัลไม่ใช่ข้อกำหนดที่จะไม่จ่ายเงินรางวัลแก่ผู้ถูกรางวัลที่สลากหายเมื่อโจทก์มีหลักฐานเชื่อได้ว่าโจทก์ถูกรางวัลแต่สลากสำนักงานหายไปก็ต้องจ่ายเงินรางวัลให้โจทก์ ชัดเจนไหม เขาไม่ดูนะว่าใครถือใบสลากแต่เขาจะดูว่าใครเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในสลากที่ซื้อซึ่งกองสลากต้องจ่ายตามสัญญาการจ่ายเงินรางวัล นะฮะดังนั้นต่อไปนะผมบอกแล้วว่าผัวเมียก็ช่างใครเป็นคนไปซื้อสลากถ่ายรูปเลยนะฮะถ่ายคู่กับคนขายเลยนะเอาสักแชะแชะจะได้รู้ว่าคนซื้อเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในสลากและก็จะเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในเงินรางวัลที่กองสลากจะต้องจ่ายให้แก่เรานะฮะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาแวะให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ